หาทางออกเมื่อท้องผูกกันนะคะ วันนี้ค่ะจะพูดถึงอาการท้องผูกนะ การท้องผูกเนี่ยก็คือการไม่ถ่ายอย่างน้อย 3 ครั้งในสัปดาห์เดียว หรือมีการถ่ายน้อยกว่าปกติ ก้อนอุจจาระจะมีขนาดใหญ่หรือเล็ก แข็ง แห้ง ถ่ายแล้วจะมีอาการเจ็บ ท้องจะรู้สึกแน่น อาจมีอาการปวดท้อง ลมตี หรือว่าป่วย คลื่นไส้ และไม่อยากอาหาร สาเหตุของการท้องผูกก็คือ การกินไฟเบอร์หรือใยอาหารไม่เพียงพอ เช่นพวกผลไม้ ผัก หรือซีเรียล การดื่มน้ำไม่พอ การเคลื่อนไหวร่างกายน้อย เช่น นั่งหรือนอนนานๆ การออกกำลังกายน้อยและไม่ค่อยทำกิจกรรม มักไม่เข้าห้องน้ำทันทีเมื่อมีอาการปวด การเปลี่ยนอาหารหรือกิจวัตรประจำวัน ผลข้างเคียงจากยารวมถึงความเครียด ความกังวล ซึมเศร้า หรือว่านอนน้อย อาการท้องผูกจะพบมากในหญิงตั้งครรภ์และหลังคลอดลูก หรือว่าคนมีผิวคล้ำ คนที่อายุมากกว่า 65 ปีขึ้นไป แก้ไขได้โดยการปรับพฤติกรรม ด้วยการกินอาหารที่สมดุล เช่น พวกผักผลไม้เพิ่มขึ้น ดื่มน้ำให้เพียงพอ หลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์ ค่อยๆกินพวกอาหารที่มีใยอาหารเพิ่มมากขึ้น รักษาเวลาในการขับถ่ายและสถานที่ หากรู้สึกปวดท้องก็ควรไปเข้าห้องน้ำทันที อยู่ในท่านั่งให้ถ่ายสะดวก โดยหาเก้าอี้มาชันขาขึ้น หรือว่าในการนั่งโถส้วมให้เอาเก้าอี้เตี้ยๆมาชันขาไว้ ถ้าเป็นไปได้ให้ยกเข่าเข้ามาใกล้อก พยายามเดินหรือวิ่งเป็นประจำ หากปรับพฤติกรรมและอาการไม่ดีขึ้น อาจต้องไปปรึกษาคุณหมอหรือเภสัชกร เพื่อเลือกใช้ยาที่เหมาะสม สาเหตุของเด็กเล็กที่มีอาการท้องผูกคือหลังจากหย่านม หรือช่วงของการฝึกการนั่งกระโถน ความเครียด เช่น ช่วงเริ่มไปโรงเรียน นอกจากนี้อาหารที่ช่วยในการขับถ่ายก็คือ 1. โอ๊ตมีล ควรกินพร้อมใยอาหารและดื่มน้ำตามมากๆ โอ๊ตมีลจะทำให้อุจจาระนุ่มและมีขนาดใหญ่ขึ้น ช่วยให้ถ่ายออกมาโดยง่าย เชียซีดเป็นแหล่งอาหารของใยอาหารที่ช่วยในยามหิว สามารถใส่ใน 2 ช้อนโต๊ะผสมกับพวกสมูทตี้โยเกิร์ตหรือสลัด 3 ก็คือพรุน ลูกพรุนสามารถกินได้ทั้งแบบผลแห้งหรือว่าผลสุก ซึ่งลูกพรุนก็จะมีน้ำตาลหมัก เช่น ฟรุกโตส หรือตัวซอร์บิทอล ซึ่งมีผลในการช่วยขับถ่าย ถั่วจะมีทั้งใยอาหารที่เป็นแบบละลายน้ำและไม่ละลายน้ำ ซึ่งช่วยในการขับเคลื่อนของลำไส้ 5 ก็คือตัวราสเบอร์รี่จะดีที่สุดในกลุ่มของเบอร์รี่ที่ช่วยในระบบการขับถ่าย 6 ก็คือกีวี มีการศึกษาหนึ่งแสดงว่าเป็นตัวที่ช่วยในการขับถ่ายและทำให้ถ่ายได้ดีกว่าลูกพรุนและเม็ดแมงลัก นอกจากนี้อาหารที่ทำให้มีอาการท้องผูกมากขึ้น ก็คืออาหารพวกเมล็ดแปรรูป เช่น ข้าวขาว ขนมปังขาว พาสต้าขาว เนื้อแดง ฟาสต์ฟู้ด เช่น พิซซ่า เบอร์เกอร์ เฟรนช์ฟราย ฮอทดอก อาหารแช่แข็ง รวมถึงอาหารแปรรูปอย่างเช่น เค้ก คุกกี้ ฝรั่งแท่ง นอกจากนี้ยังเป็นพวกขนมหวานและเครื่องดื่มที่ใส่น้ำตาลเยอะๆ อาหารที่ผลิตจากนม เช่น นม ชีส ไอศครีม ผลไม้ดิบอย่างกล้วยหรือฝรั่ง รวมถึงแอลกอฮอล์และคาเฟอีนอย่างชา กาแฟ ก็ทำให้มีอาการท้องผูกร่วมได้ด้วย ถ้าคุณปรับพฤติกรรมการกินและยังไม่ดีขึ้น แนะนำให้พบคุณหมอนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังจนถึงตรงนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และ Subscribe ให้กันด้วยนะ